สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นลาวสามัคคีนำแม่มิลาพี่น้อง หยุดไปหนึ่งวันเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาหยุดไปวันที่ 1 นะจ้ะเด้อ มื้อนี้มาลุ้นต่อของวันที่ 2 จ้ะ ลาวสามัคคีเป็นแนวทาง สูตรคำนวณบนจ้ะ สามัคคีเพิ่นจะออก 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาวพัฒนาลงให้แล้ว ลาวสามัคคีลงแล้วก็สิคำนวณลาว VIP ลงให้เนาะจ้ะเนาะ มีหลายลาวพี่น้อง บางทีแม่มิลาเว้าผิดก็ขอโทษขออภัย อันนี้ก็คือสามัคคีเนาะจ้ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่ง หลัก 10 ชนเนาะจ้ะเด้อ หลัก 10 ชนได้ 0 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 1 2 3 คำนวณมาจากเลขออกตัวบน ของวันที่ 1 เนาะจ้ะเนาะ เขียนออกมาคำนวณก็สิได้แบบนี้ล่ะ ได้ตัวเดียวกันเด้อ สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาได้ตัวเดียวกัน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 0 ได้ 1 พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขหลักหน่วย อันนี้สูตรล่างเนาะจ้ะเนาะ 01 02 03 12 จับคู่ไว้สี่คู่ อันนี้จับคู่ได้หกคู่เด้อจ้ะเด้อ จับคู่ได้หกคู่ เอาวิ่งรูด แม่มิลาจับเอาให้สี่คู่ไว้ลุ้น วิ่งรูดบนล่างจ้ะ อยู่ที่ 0 เบิ่งมันจะมาบ่เลขตัวนี้ ชนกันอยู่ที่ 0 สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 0 ได้ 6 ได้ 9 เลขเพิ่นออก 36 เนาะจ้ะเนาะ ออก 36 ล่างว่าซั่น คำนวณจากเลขออกล่าง อันนี้หลักหน่วยจ้ะ ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 เพิ่นออก 73 บนบ่ 7 กับ 3 บวกกันเป็น 10 ชนกันอยู่ที่ 0 แบบนี้ เอามาวางไว้ สิเอาเลข 1 หรือเลข 2 พี่น้อง เอาเลข 2 เนาะ วิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ 0 กับ 2 แม่มิลาจะจับตัวนี้กับตัวนี้ ตัวชอบของแม่มิลา หลัก 10 ได้ 0 ได้ 6 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 0 1 2 จับคู่ นี่ 00 01 60 61 60 61 มันจะมาบ่พี่น้อง อันนี้คือลาวสามัคคีออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งของลาวสามัคคี แล้วก็จะเอาลาว VIP ลงต่อไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหลายลาว แม่มิลาจะหลง ก็คำนวณไปแต่ละคลิปไปส่ง โหลดไปแต่ละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นก็สิหลงชื่อลาวต่างๆ มันหลาย อันนี้เฮาลุ้นเบิ่งนะจ๊ะเด้อ นี่ชนกันอยู่แบบนี้หลักหน่วย เลข 1 กับเลข 2 นี่หลักหน่วยชนกันอยู่แบบนี้ หลัก 10 ก็คือชนกันอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ชอบก็ค่อยจัดเนาะ บ่ชอบเฮาก็ผ่านล่ะพี่น้อง แม่มิลาก็ซื้อบ่เป็นดอก วันที่ 1 ก็หยุดไปหาซื้อลอตเตอรี่ล่ะพี่น้อง ของวันที่ 1 หยุดทำคลิปต่างๆ ลงให้พี่น้องได้ชม มื้อนี้วันที่ 2 ขอให้ปังๆ ทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า